แล้วนะพี่เอิร์ธ อ่ะพี่เอิร์ธคะเป็นไงคะกับงานวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของ
งงเลย
HLA ไทย
<laughs> ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในประเทศไทยของให้กับแบรนด์ HLA ก็
อืม
รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาก็ดีใจมากๆครับ
อืม
และเขาไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ เขายัง worldwide ด้วย เอเชียเขาเก็บหมดเลย
เราก็ถือว่ารอบนี้ก็มาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
กับกิจกรรมในวันนี้นะคะมีหลายอย่างเลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมกับแฟน
กิจกรรม อ๋อ วันนี้ได้เจอแฟนคลับครับ แล้วก็ได้มีการเล่นเกมด้วย แล้วก็ร้องเพลงสองเพลง แล้วก็ได้มีการเดินแบบด้วย
ๆเออ
ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเดินแบบเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบในรอบหลายปีเลยมั้งที่เราได้เดินแบบอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆครับ
ได้อยู่นะ
อืม ได้อยู่แปลว่าแม่
ได้
ได้อยู่ว่าได้
หล่อมาก
ขอบคุณครับ
เหมาะกับชุดกับเอาวันนี้
เออ เออครับผม
เนาะแต่ปกติพี่เอิร์ธแต่งตัวสไตล์ไหนอะคะ
แต่งงานเลยเหรอ
แต่งตัว
อ๋อ แต่งตัวปกติอะเป็นแบบ feel แบบ American boy
เออ
ถ้าเป็นเวลาออกจากบ้านนะเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะเป็นง่ายๆเสื้อยืดแบบตัวใหญ่ๆหรือว่าสเวตเตอร์ตัวใหญ่ๆแล้วก็กางเกงขาสั้นถุงเท้ายาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบออกงานก็จะเป็นแบบแนวนี้เลยใช่ก็เป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดแล้วก็สแล็กรองเท้าผ้าใบ
เออ
อะไรเงี้ยก็ ง่ายๆผมใส่เยอะไม่ค่อยได้บางที
ทำไมอ่ะ
ไม่มั่นใจเออ
แต่น้อยแต่เท่ไงเราน้อยแต่
เรียบมาเรียบอะไรนะน้อยแต่มากเรียบตะโก้ high fashion
เออ
ครับ
เนาะแล้วเมื่อกี้ที่ในเกมที่สองเนาะแบบมีชุดที่เลือกอย่างเงี้ยอันนี้คือพี่เอิร์ธเลือกเองเลยไหมคะชุดสุดท้าย
เลือกเองเลือกเองเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาจะให้ไปเลือกที่ร้าน
อืม
ผมก็ตอนนั้นเราไม่ว่างผมก็เลยให้ทีมงานอะส่งรูปมาว่าอยากได้ชุดไหนชุดไหนอะไรเงี้ยผมก็จิ้มจิ้มจิ้มไปว่าเดี๋ยวอันเนี้ยขึ้นเวทีนะเอาขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
อืม เออ เลือกเองเลยอะไรเองเลยเป็นตัวเราที่สุดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เนาะอ่ะงั้นให้พี่เอิร์ธฝากแบรนด์นี้หน่อย
ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับกับแบรนด์ HLA นะครับผมบอกเลยว่าเสื้อผ้ามีหลายรูปแบบมากทั้งเรียบหรูแล้วก็แฟชั่นแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยมีหมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากลองหรือว่าอยากมา fitting ก็ได้ที่ทุกช็อปเลยนะผมมีหลายสาขาเลยนะครับผมกับ HLA ครับ
อ่าพี่เอิร์ธพูดถึงผลงานพี่เอิร์ธเนาะวันพรุ่งนี้
อืม
EP แรกหนังสือ
อะไรอ๋อพรุ่งนี้หนังสือรุ่นพลอย
พรุ่งนี้
อ่า
พลอย Yearbook
อืม
ก็ถือว่าปิดกล้องแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้รอเอาพรุ่งนี้
อืม
on air แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ทุกคนคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วพวกเราชอบกันทั้งทีมงานทั้งนักแสดงเอง
อืม
joy มาก
อืม
ที่สำคัญผมแอบเล่านิดนึงคืออยู่กองเนี้ย ไม่ได้ปล่อยให้หิวเลยเพราะว่าอาหารอร่อยมากผมกินสามมื้อทุกสามมื้อเลยปกติผมอะเวลาทำงานอะจะกินน้อยแต่อยู่กองเนี้ยกินเยอะมาก
อ่า อ่า
อืม
นี่ไงไม่ได้บ่นค่า ชนะของเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่บททัศนะอ๋ออันนี้บทแล้วเนาะโอเคตะกี้แบบไอ้นี่หน่อย
บ่อยแล้วบ่อยแล้ว
ทัศนะก็ ถ้าถามว่า character เป็นยังไงก็เป็นคนที่กวนๆครับแล้วก็ รักเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ รู้สึกว่าชอบความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เป็นไม้เหมือไม้เบากับนางเอกก็คือทิพนารีนั่นเอง
อืม
พลอยอะไรพลอยกิจ
เออ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้โอ้โห
พลอย
นักแสดง ห้าพลอย
อ๋อ
พลอยกิจพลอยสวยพลอยแสบ
เออ
พลอยอะไรพลอยจางแล้วก็พลอยอะไร
เออ
มีพลอยอะไรอีกแม่ เจมมี่อ่ะเจมมี่อ่ะ
พลอย
พลอยเนิร์ด
เออ
ใช่พลอยเนิร์ดมีห้าพลอยพระเอกก็มีม่อนแล้วก็มีทอยแล้วก็มีเอิร์ธแล้วก็มีจุงแล้วก็มี
เออ
เจมมี่
อ่า
ต้องรอดู
ซึ่งเราจะเป็นพลอยไหนต้องติดตามใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราจะพูดกับพลอยไหนต้องติดตาม
ทุกคนรู้แล้วแม่ใช่
อ๋อ แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้
ใช่ ครับ
หลายพลอยแม่งงหลายพลอยแม่งงนิดนึง
ทัศนะคู่กับพลอยกิจครับผมแต่อาจจะเป็นคู่ที่แบบงงๆนิดนึงเพราะว่า
ทำไมแม่งงด้วย
อย่างที่บอกไปว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
อ๋อ
ก็ต้องรอดูว่าจุดจบของเขาจะจุดจบว่ะ
เออ
ending ของเขาจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับผมพลอย Yearbook ครับหนังสือรุ่นพลอยฝากด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้ on air เป็นตอนแรกนะครับ
เออเนาะอ่ะก็มาล่าสุดเนาะ LOL
ครับ
รอบแรกโซเอาตอนนี้รอบสองใช่รอบ
โซเอา เรียบร้อยแล้ว 18 พฤษภาโซเอาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เปิดขายบัตรวันที่ 19 พฤษภาคมครับผมเปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกัน
อืม ยังไงยังไงแล้วของเรามี
ของเราบอกเลยว่าเป็นวาไรตี้
เออ
มีทุกรสทุกชาติทุกรสชาติแน่นอนทั้งโอ้สนุกซึ้ง
เออ เออ
มาหมด
เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันครับเพราะว่าอย่างเอิร์ธคุยกับมิกเนี่ยว่าอยากให้ทุกคนมาแบบว่า ไม่อยากให้มาแบบว่าเฮ้ยดึงดราม่าเพราะปกติเราเอิร์ธจะแบบ feel แบบว่า นิ่งๆเรียบๆแล้วก็แบบกินใจอะไรเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยบอกเลยว่าทุกคนต้องม่วนกับเราแน่นอน
เออ
ครับ
นะนะนะเนาะค่ะแล้วก็ นอกจากLOL แล้วเนาะเร็วๆนี้พี่เอิร์ธจะได้ไป fan meet ที่ยุโรปด้วย
สิ้นเดือนนี้ไปอิตาลีครับไปกับเฟิร์สข้าวตังด้วย
อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่แล้วเหมือนกันปีที่แล้วกับปีเนี้ยเป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆได้ไป fan meet ต่างประเทศที่เราไม่เคยไปได้ทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่อิตาลีเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะ ผมต้องรอดู ลองดูสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ความพิเศษล่ะ
ความพิเศษ ยังคุยกันอยู่ครับยังไม่ตกลงว่าจะเอาเพลงอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็แน่นอนแหละมันต้องเพลงขายปะ เป็นเพลง signature ของเอิร์ธมิกก็ต้องมาแล้วทางข้าวตังเฟิร์สข้าวตังด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออ อย่างเมื่อกี้นี้เพลงที่โช ในวันนี้ก็มันนะ
อ้าวขอบคุณครับ LYKN หรือว่าดีเอิร์ธ
เออ ใช่ไหม พี่เอิร์ธสิ
โอเค
พี่เอิร์ธ
ก็ ที่อยากเลือกเพลงสายตาโกหกไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้ว ก็เผื่อคนจะคิดถึงกัน ก็เลยอยากร้องเพลงนี้คือสายตาโกหกไม่เป็นครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลง เอาเลยไหมของข้าวตัง ทุกคนก็อยากฟังเพลงนี้เหมือนกัน ปกติเราจะร้องเพลงนี้ในต่างประเทศ แต่อันเนี้ยเรามาร้องที่ประเทศไทยเพราะว่าเราดูในโซเชียลว่าเมื่อไหร่พี่เอิร์ธจะร้องเพลงนี้ในประเทศของฉันคะ
เออครั้งแรกเลยไหม เออ
นี่คือครั้งแรกที่ร้องในประเทศไทย
ครั้งแรก
ก็ทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับผม
แฟนชื่นชอบนะแต่เป็นของเพลงเนาะเออ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าพี่เอิร์ธอีกไม่นานอาทิตย์หน้า
ครับผม
สงกรานต์แล้วพี่เอิร์ธมีแผนไปที่ไหน
สงกรานต์ทำงานครับ ทำงาน
โดยปกติเราทำงานสงกรานต์ตลอดเลยเหรอ
ปกติแล้วไม่ค่อยทำงานสงกรานต์ครับ แต่อันนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันที่เราทำงานวันสงกรานต์อย่างที่บอกไปว่า 2 ปีที่ผ่านมาคือได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย อย่างเช่นปีนี้ก็ปกติแล้วผมก็จะไม่ทำงานสงกรานต์แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานสงกรานต์แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เออ
เออ แล้วหลังจากนั้นก็หยุดยาวอยู่บ้านครับ
เนาะถ้าอย่างนั้นเอาอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึง
ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการปีใหม่ไทยปีนี้นะครับผมวันสงกรานต์นะฮะถ้าใครไปเดินทางออกจากต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนขับรถดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทอง แล้วก็มีความสุขมากนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ขอให้เฮงๆครับ
ค่ะพี่เอิร์ธสุดท้ายแล้วเนาะฝากแบรนด์แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของเรา
โอเค
LOL ก็ยังมีบัตร
พอได้ครับผม ครับยังไงก็ผมขอฝากแบรนด์เสื้อผ้านะครับ HLA ครับบอกเลยว่ามี ทุกแฟชั่นแน่นอนทั้งเรียบหรูวัยรุ่นอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ลองได้ fitting กันดูนะครับผมเพราะว่าของเขาเสื้อผ้าเขาดีจริงๆครับ ก็ฝากด้วยนะฮะ HLA ครับ แล้วก็ LOL ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 19 พฤษภาคมนี้ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันมาร่วมสนุกกันนะครับ บอกเลยว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ทุกคนแบบว่า เคยเห็นแน่นอน ต้องมี special แน่นอนทั้งคู่เอิร์ธเองแล้วก็คู่อื่นด้วย ก็ฝากด้วยนะครับผม LOL ครับ
แล้วบัตรยังมีขายเนาะบัตรยังมีอยู่
อะไรนะยังมีรอบสองยังมีขายครับผม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ insert หน่อย insert วิดีโอก่อนเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปวิดีโอ